แล้วถ้ามาพูดถึงว่าวันนี้เนี่ยเราอยากประสบความสำเร็จใน ในฝั่งวิชาชีพเนี่ยอยากเป็นนักพัฒนาผลิตภัณฑ์อยากจะสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเอง Key Success มาเลยเนี่ยคือหนึ่งเนี่ย หนึ่ง หนึ่งคุณต้องเป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเอาง่ายปัญหาที่ไม่เคยถูกแก้ แล้วคุณแก้มันได้คิดว่าง่ายไหม มันไม่ง่ายหรอกคือจริงๆหมดเลยมันไม่มีอะไรง่ายแต่อยู่ว่าวันนี้เนี่ยคือหนึ่งเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เราจะเข้าไปแก้เนี่ยเราต้องชัดว่าเราทำไปเพื่ออะไร ถ้าเราเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยถ้าเราแก้ปัญหาได้เนี่ย ผลลัพธ์ที่มันจะตามมาเนี่ยมันจะเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่มันจะทำให้อะไรดีขึ้นเนี่ย ถามจริงๆคุ้มไหมต้องถามด้วยว่าไอ้สิ่งที่เราลงแรงกายแรงใจไปเนี่ย คุ้มไหมพร้อมที่จะแลกหรือเปล่าเพราะจริงๆในใน process การพัฒนาอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าไปดูประวัติของนักประดิษฐ์นักวิจัยนักพัฒนาผลิตภัณฑ์ไม่มีใครได้อะไรมาง่ายๆนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยคือมองว่าว่าวันนี้เนี่ยเป้าหมายที่เราจะทำเนี่ย มันคุ้มที่ ที่จะแลกไหม อ่าหนึ่งคุ้มแลกไหมสองรู้จริงหรือเปล่า อ่ารู้จริงนี่สำคัญเพราะว่าการรู้จริงเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยมันก็เรียนจากห้องเรียนเนี่ยจากตำราอันนี้เขาระดับหนึ่งแต่ใน ถ้าเรียนจากตำราแล้วมันแก้ได้คนคงแก้ไปนานแล้วนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาไปไปขั้นกว่าเนี่ย เขาไม่ได้ไม่ได้แค่เรียนแค่ตำราละเขาเรียนจากประสบการณ์จริง คือ ถ้าพูดว่าลองผิดลองถูกมันก็ไม่ใช่นะคือวันนี้เนี่ยคือต้องมองว่าเราเรียนรู้จากคนสำเร็จเราจะต่อยอดไปยังไง มันไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งเริ่มคิดตั้งแต่ศูนย์ใหม่อะไรที่มีอยู่เนี่ยเราต่อยอด ต่อยอดไงคือหาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง นะหาผู้เชี่ยวชาญ ในในสาขานั้นๆนะ เอาประสบการณ์เขาเอาความรู้เขามันก็มีสองจะทำงานได้สองแบบจะทำงานแบบคนเก่งก็ได้นะ คนเก่งเนี่ยชอบลองผิดลองถูกลองไปเถอะบางทีชาตินึงยังไม่ได้เลยนั้นเก่ง แต่ก็มีคนสำเร็จเยอะนะคนเก่งเนี่ยแต่ถ้าทำงานแบบฉลาดเนี่ยก็คือเรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่น นะฮะประเทศที่ ที่ใช้หลักการนี้ได้ดีที่สุดคือประเทศจีน นะจีนเกาหลีเนี่ยโอ้โหประเทศเขาพัฒนาเร็วมากนะเขาเขาเรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่นอะเรียนรู้เรียนรู้จากเยอรมันเรียนรู้จากญี่ปุ่นเรียนรู้จาก อเมริกาต่อยอดต่อยอดไปมาหลายๆเรื่องเขาแซงไปแล้ว เพราะฉะนั้นในใน Key Success ตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าคือ เราต้องฉลาดในการใช้เครื่องมือหาข้อมูลหาคนที่มีประสบการณ์ นะแล้วก็ ถ้าพูดกับคนบอกโอ้ยไม่มีเงินอ่าเรื่องเงินนี่ผมเลยเรื่องหลังสุด เรื่องเงินเนี่ยหาง่ายมาก ถ้าวันนี้หนึ่งคุณตัวจริง คุณรู้จริง คุณตั้งใจจริง นะคุณแม่งจริงอ่ะถ้าจริงอ่ะเงินมันมาเอง วันนี้ที่เงินไม่มาเนี่ยเพราะคุณไม่จริง ถ้าเงินจริงถ้าคุณจริงเงินมาอยู่แล้ว วันนี้มีมีมี funding เยอะแยะ มี crowdfunding มี resource ของเงินเนี่ยของการลงทุนเนี่ยเยอะแยะมากมายอยู่ที่ว่าวันนี้ปัญหาคุณมันน่าสนใจขนาดไหนที่คุณจะไปแก้ ถ้าปัญหาคุณโอ้โหมันแก้ระดับโลกได้ แก้ปัญหาเรื่องพลังงานได้ แก้ปัญหาเรื่อง เรื่องใหญ่ๆอ่ะ มันมีเรื่องใหญ่เรื่องเล็กๆนะ คือมูลค่าของคุณเนี่ยมันวัดที่สเกลของปัญหา ถ้าคุณแก้ปัญหาใหญ่ได้ มูลค่าคุณก็จะสูง คุณแก้ปัญหาเล็กๆ ก็ถามว่าสูงไหมก็สูงนะ ถ้ามันแก้ปัญหาคนทั้งโลกได้อะนะปัญหาเล็กแต่แก้ปัญหาคนทั้งโลกได้ ก็ก็แก้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอย่างที่บอก key success ของธุรกิจนี้ ถ้าเป้าหมายชัดไม่เลิก รู้จริงมืออาชีพยังไงก็สำเร็จการันตีครับ วันนี้ถ้าถามว่าเอ๊ะผลิตแล้วผลิตภัณฑ์อะไรอ่ะที่มันขายได้ คือจริงๆขายได้เนี่ยได้ไม่ได้มันวัดอย่างนี้ อย่างที่บอกมันตอบโจทย์ความต้องการเราหรือเปล่าแต่แม้เราเห็นสินค้ามากมายเลยที่ขายในท้องตลาดมันก็ขายได้นะขายได้ทุกวันน่ะ แล้วมันก็มีสินค้าที่ขายไม่ได้ ก็ให้วัดอย่างนี้ดีกว่าอะไรที่ขายได้อะไรที่ขายไม่ได้ อะไรที่ขายได้เนี่ยเอาง่าย ขายได้แปลว่า อย่างแรกเลยเนี่ยมันตอบโจทย์อะไรบางอย่าง นะที่เราพอใจไม่รู้เท่าไหร่นะถูกหรือแพงมันไม่เกี่ยวว่าถูกหรือแพงเราพอใจที่จะยอมแลกกับการแก้ปัญหานั้น อ่ามันอยู่ที่ความพอใจ คือเราพอใจเห็นแล้วโอ้มันช่วยนี้ให้เรา ปัญหาอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเราพอใจที่จะจ่ายเนี่ยมันก็จะเกิด เกิดการแลกเปลี่ยนละเพราะฉะนั้นขายได้ไม่ได้มันเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนที่ความพึงพอใจ นะบางสินค้าทุกถูก มันยังขายไม่ได้เลยบางสินค้าแพงๆแต่ขายได้ เหมือนถูกหรือแพงไม่มีจริงครับ ใช่ไหมถูกหรือแพงเอาอะไรมาวัดไม่มีหรอกอยู่ที่ความพอใจ นะมันเป็นเรื่องของเรื่องสมมุติ ราคาถูกหรือแพงเป็นเรื่องสมมุติเดี๋ยววันนี้เนี่ย เราสามารถทำให้ใครพอใจใช่ไหมคนที่เราบอกว่าเราทำให้คนที่เขาเอาไว้มีเงินเยอะ พอใจ นะบางทีบางทีเนี่ย มันเป็นการแก้ปัญหาอะไรบางอย่างบางอย่างเนี่ยที่จริงแล้วการแก้ปัญหามันก็มีหลายระดับนะ วันนี้เนี่ยเช่นเก้าอี้นั่งได้มันก็แก้ปัญหาเรื่อง เรื่อง สรีระ ไม่เมื่อยใช่ไหม มันก็มีตั้งแต่หลักหลักร้อย ยันหลักแสน แต่ถามว่าเออคนที่ยอมจ่ายหลักร้อยคนที่ยอมจ่ายหลักแสน อ่ะไอ้ที่ขายได้เนี่ย มันตอบโจทย์อะไรมากกว่า ใช่ไหม บางคนนั่งเก้าอี้หลักแสนเพราะว่ามันไม่ใช่ตอบโจทย์เรื่องของแค่นั่งสบายละมันตอบโจทย์ที่ว่าเฮ้ยมันสามารถบ่งบอกถึงฐานะเขาได้ หรือบางคนซื้อเก้าอี้ นั่งออฟฟิศแบบ ตัวละหลายๆหมื่น สามารถนั่งทำงานได้ สิบ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง แล้วไม่เมื่อย นะก็จ่ายยอมจ่ายหลายๆหมื่น หรือบางคนจ่ายหลักร้อยเพราะว่าเราทำร้าน อยู่ข้างถนนนะคนจรอะไรมาต้องขนส่ง ต้องโยกย้ายต้องสามารถพับได้ มันมันอยู่ที่ความพอใจว่าวันนี้มันเข้าไปแก้ปัญหาอะไรมากกว่า การสร้างความแตกต่างเนี่ยมันสามารถสร้างได้หลายๆวิธี แตกต่างโดยการใช้งานที่ดีขึ้น แตกต่างโดยราคาที่ดีขึ้น แตกต่างโดย อารมณ์ความรู้สึกที่ดีขึ้น ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ที่ดีขึ้นเนี่ยในมุมไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การสร้างความแตกต่างเนี่ยเราเราก็ต้องเลือกจัดให้น้ำหนัก ว่าวันนี้เนี่ยไอ้สิ่งที่เราจะสร้างความแตกต่างเนี่ย คนผู้บริโภคเนี่ยเขาให้น้ำหนักมันขนาดไหน เหมือนกันมันต้องแมทช์กันเช่นเราบอกว่าเอ้ย คนมีปัญหามากเลยในเรื่องของการใช้งาน ใช่ไหม การใช้งานต้องมาก่อน นั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้น้ำหนักของการแก้ปัญหาเข้าไปก่อน เพราะฉะนั้นพอเราพูดถึงการแก้ปัญหาเรื่องของการใช้งานมาก่อนเนี่ยเราไม่ไปตอบโจทย์ ไปตอบโจทย์ของคนหมู่มากเนี่ยใช่ไหม มันก็สามารถสร้างมูลค่าแล้วก็สร้างปริมาณได้หรือว่าถ้าเราไปถึงจุดที่ว่าทุกคนแก้ปัญหาได้เหมือนกันหมดละ ใช่ไหมแก้ไม่หมดละ เราก็มาถึงจุดที่ว่านั่นละเราเข้าไปแก้ปัญหาในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกละ สวยขึ้นดีขึ้นตอบโจทย์เรื่องของ personality เรา นะบุคลิกนิสัยของเราได้สามารถที่จะบ่งบอกตัวเราได้มันก็เป็นอีกขั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เหมือนกันนะครับหลักๆคือเราต้องเข้าใจ ทั้งสองส่วนปัญหามันเกิดจากอะไร นะคนที่เรากำลังสื่อสารอยู่ผู้บริโภคเขาเป็นคนกลุ่มไหนอะไรเขามองอะไรเป็นคุณค่า นะอะไรอะไรที่เขามองเป็นคุณค่าเราให้สิ่งนั้นเขาได้ เขาก็จ่าย